ว่าสดดีทุกคนตอนนี้ประมาณสุดมงเนาะสดมงคืนเดี๋ยวพามาเบิงไนกสนามินสกลวัดไตเสียงรถมอเยอร์บริษกำลังเสียทางนักบินกเจาสูบยาดิเขาไปรอบเอคุณน่เพลางไ่ได้มาตอนดึกแบบนี้เนาะมื้อนี้มาตอนดึก ก็เลยสกิบภาพไว้ในกาดโู้นจากรองสิ่ายไลยตางืคนหลานเนาะบรรยากาศในยามตลางคืนเต well. ็มเลยขอบคุณ ซิกเอาเข้าเดียคิวซิกเอาไปยไปลยคุณ เราจะไปสูบชาชนปกอะไรหมดเลยมีเต็มเลยไปตอ่อไปตอ่อไป,ปเ้เบิ่งข้างนาดิับนี่จุดทางนา หลังสิไปก็มีงดนมันขึ้นลงลงอยู่เลยตอนกลางคืนแบบนี้พลัางเขาไม่ได้มาถ่ายเลยทุกคนมื่อนี้เลยเก็บบว้ทีการให้ทุกท่านไดยเพ่อเอามาส่งแข็ทเนาะ <c oughs> นี่คาออกมาอันนี้อยู่นี่ ตัวนี้เนาะมาจูต่างประเทศ กลางคืนในทุกทุกเที่ยงคืนตอนนี้ประมาณ11โมงเน,นาะบรรยากาศอยู่สนามบินสายฝนปัดไต่ต้องลงม่เก็บปกติเอาเก็บตอนสวยตอนเศร้ามื่อนี้ตอนกลางคืนตอนเที่ยงคืนให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมเนาะ ตัวข่าภายในนิพปิดแล้วตายในภายในประเทศยังแต่ตัวนั้นฮะตัว,ต,วต่างประเทศะฮะเอาลิมีประมาณนี้นะทุกคนขอบใจพี่ที่เข้าติดตามร,รับสมทุกคนพบกันใหม่ในลิปวิดีโอเดินไป kan lah Kita sebab ini